สบายดีทุกคน ตอนนี้กำลังอันเดินทางเมื่อละเมื่อทางอันบ้านนับปะค่าเมื่อทางอันทางแยกอันที่เฮาลงไปตอนเฮาเฮามา เฮามามีแต่ป่าทั้งหมดเลย ป่ามีแต่กกไม้ใหญ่ๆทั้งหมด แต่แค่ได้ทางมันสบายกว่าทางอันเฮามาตอนนะ อันนี้มันเป็นทางลงแลนเลย
ทางโลกมันมันเขา คือทางบ้านนางงิ้วมันหก โอ้ยล่ะ
ก็หินตอนเข้ามาตอนนั้น
ตอนนั้น
ทางนะทุกคน
ทางดีแน่
ทางดีแต่มันมีแต่ป่าแต่ไม้สูงทั้งหมด ไม้สูงๆทั้งหมด แต่ทางมันดี มีแต่ป่าไม้ทั้งหมด ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วทุกคน นี่ ตอนเข้ามาอันทางนั้นผัดทางมันเนี้ยดูกกไม้กกเตาะทั้งหมดเลย ทางดีแต่มันอยู่ในป่าป่าลึก มีแต่ป่าทั้งหมดเลย
เราไปดีมันเลิกทางกันเป็นทางน้อยเลยจ้ะ คนที่เที่ยวทาง นี่มันเป็นทางโล
มีแต่กกไม้แบบใหญ่ๆสูงๆเลย ตอนเฮากายมาทะบิดเฮงกระเต็กมีแต่กกไม้ สูงๆ แถวแคมทางนี่พี่เห็นเขาตัด อืมรับแล้วบอกยัง <laughs>
เออตัวแรก
นอกแล้ว
โอเคหมดกับ
อ่ามีกกไม้ทั้งหมด ทางมันน่ะสบาย อ่าทุกคนเออ ออกมาหอดพีแล้วกะ
คือแบบมันคือแบบพอลงพุ่งเลยทุกคน ลงเป็นฟอง
เออคือลงตะพูเลย คือลงตะโพผู้ทางหลังน่ะคือผู้
น้ำตอนนั้นเขาได้มันไม่จะเป็นอ้าวนั่นคือเขาดิน
นี่คือน้ำนะ อ้ามีน้ำอี
น้ำมา
อันนี้บนเกาะเขามาดินในมันด่านอันนี้วะ
แม่นบ่
ทุกคนมีน้ำที่อยู่มันทุกคนทางหลุมมัน อยู่กองนี่คือมันบีเห็นกันเลย ไม่มีเห็นเลยนะ แบบมีมีแบบก้อนหินเป็น
อ่าเป็ดตะอาบอะไร
แบบมีน้ำ
เห็นเด็กน้อยแม่แม่
ทุกคนน้ำกัน ตอนนี้คือแบบแดดร้อนแห้งสิบมันอยู่สิบสองโมงเลยทุกคนแดดแห้งแดดกล้าแห้ง คือทางลงภูคือเรากำลังลงภูนี่ อ๋อน่ะนี่มีเด็กน้อยดีนี่ทุกคน
ชิเลยนะ
น้อยดีน้ำน่าน่าน่าเห็นปะ
เออน่ะเขาลิ้นน้ำ
อยู่กล้องนี่เห็นบ่
อยู่กล้องนะมีเห็น สั้น
มาขา
สั้นดิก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  เป็นโฮยแม่ค่ะเดือนสี่เดือนห้านี่ไม่มีน้ำเลยเนาะแม่เนาะ นี่ เด็กน้อยเขาเสิร์
แม่อันนี้บ่เห็นหมู่เฮามาดินหมู่มาดินเนี่ย
ทางเด็กน้อยผู้หญิงเด็กน้อยผู้ชายมาลิ้นน้ำ
ทางเธอเขาเอาไว้ทันเลย
เห็นทุกคนเด็กน้อยเขามามาดินน้ำแล้วเขามาหาปลาเขาดินน้ำน่ะน้ำน่ะใสๆทุกคน เป็นตะดินคาบเลยทุกคนผู้เรียกก้อนหินนี่พ้นหินพระราชหินพอดี
อ่านะคะ เป็นห้วยน้ำไหล
เรื่องนั้นแห้งคัก ถ้าต้องเจอขอที่น้อยกัน
<laughs> น่ะค่อยขึ้นพุทธน่ะคือภูนี่ คืออยู่ในภูเลย
นี่ง่า
โอ้ทุกคนดูน้ำนะเป็นตะเย็นเนาะ
อ่าฮะ มีเท่าอีก
ว้าวเนี่ยรถข้ามโพยเลยทุกคนรถข้ามน้ำนี่เลย
มีขี้เถ้า
น่ะมีเท่าอีกทุกคน เนี่ยเขียวๆนะเท่า
ในนี้แหละเท่าโหยเนี่ยไม่ได้
อ้า
คือเท่าอันอยู่หน้า
มีแต่ป่ากลางนี่
เลาะคือเหาะพูเลย
อ่าผู้ว่างนั่นกันทุกคน เห็นไหมวะ
เฟส
เช็ดรถได้
ลง
รถไหลขึ้น
ลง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 
ลงเล่นน้ำลงเล่นน้ำ
<laughs> ลาดที่เท่า เย็นเย็นเย็น ไปแก้ซื้ออีพอ
เย็นเลยนะ
น้อยก็มียาว น้ำเล่นน้ำมาหาตัวลูกบนนั้นเลย
ก็ก็ เสื้ออีพรปู้นุ่งอกผิวก็มันต้นนี่ขาว
เอาปากกาล่างเลย
อือ ว้าวเย็นเย็น แต่ยานพลาด เสียงน้ำตกกระบี่
เนี่ยทุกคน เป็นทราย ที่เป็นทรายแบบสูงๆ แล้วฟังเสียงน้ำหน่อย ซาซาซา
เงี้ยวซะก่อน
ชีวิตก็ ไม่เขาตีเลิกเขาก็ลงให้แล้ว นี่ไปแง่ยี่สิเดิน อืมทุกคน น้ำแบบเย็นแห้งใสพร้อม
ทุกคนใส่
อีพอเต็มเบ็ด
ไปทางบนหิน
เต็มเบ็ดที่แง่ปากกัง
โอ้นี่น่าเดือดบนทุกคนเทของข้าวเลยป้า
อือหือ อือหือ
โอ้เท่าโอ้โห เท่านี้
เท้า เท้าเท้าเท้ากะเท้าไง
เท่ากำลังน้อยเลย
เท้ายังบ่ทันแก่
เอาดีวะ เอาดีเว้ย
เอาเฮ็ดผิเลอ
เอานะ
ไปทำไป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 
แหละ
เออเออเขามีอยู่ป้าย
นะไปพระรามที
รถจักรลงนี่ตอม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  อันนี้อ่ะตัวบนหูนี่ อ่าเย็บกับนุ่มๆนุ่มๆ นุ่มๆ จะอาบกับขี้คานอาบน้ำ
เอามันยังบอกเยอะ
เอาไปอาบไหม
เฮ้ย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 นั่งนี่นี่นี่
เสกจะกระติน
รู้ไหมออกบ่ฮะ
อ๋อบ่แม่มันชุ่มนี่บ่แม่
มันหลอนนี่เขา
ก็พลาดได้นะ
เออ
เนี่ยนี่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 
รถไถ แต่ง
เอ้าเวลาไหม
<laughs> พระพระ
โอ้ยมันมีแต่เลือดไอ้ตีฟ้าเนี่ย
อู้นี่ปลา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 
พลาดได้พลาดได้
<laughs> ปลาปลา
มันจะเป็นตะปลา
เนี่ยปลากั้งไหมโอ้ยปลาหลายดิอุ้ย ไม่ไปเซอร์ ขึ้นเหนือทุกคนทุกคน ไปเบิ่งเด็กน้อยเขาอาบน้ำอยู่
ว้ายว้ายว้ายตายแล้ว
ป้าสยุน
นี่ไปเปิดนะ
มันขึ้นรถมันกระเป๊ะเลย อือหือ อาบไหมล่ะ ป้าน่ะปลาน่ะเอ้ย น่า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 เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
ขาวๆนะ
โอ้ยเนาะ นะยูอักนี่ มันเป็นน้ำวนมานี่น้ำมัน น่ะน่ะน่ะรีบเข้ามาละ ฟ้าน้ำ น้ำเป็นฟ้า ฮ้อนตีนเลย สยน ฮ้อน ต้องมาได้แต่ยามนี้ทุกคนคันมาย่ามแบบ ยามมันแรงๆนะไม่ได้มีน้ำมันนี่นะมึงรู้สึกซ้ำนี้กะ ถ้าแม่นตอนมันมีนะน่าจะขึ้นฮอตพีเลยพี่ ฟูฟูตะพัง ก็เอ้ย
ยางมาแต่บ้านนาปากกาเด็กน้อยคนนี้นะ
ไก่เทพแม่ตะบ้านนาประคานะ
ใช่ไหมอ่าแลนมาจะตาม
เขาลักอาย เขาอายกล้อง นี่เห็นไหมยามมันขึ้นนะขึ้นฮอตตะพังพุ่นเลยนะแม่เนาะ
อืม
น้ำป่าแถวนี้พวกลาย
แล้วก็มาน้ำแล้วโตลงมาทางนั้นเนี่ย
ป่าบ่นะ
เออเด็กน้อยบ้านนาปากกา
เล็กน้อยไทยบ้านนาประคา เขามาลินมาซื้อเบ็ดซื้อกลาง เย็นๆแบบว่านี่น้ำไหล ใสแฮง เดี๋ยวรถค่ะ พอยับรถ อือหือ อือ เย็น มีนอนน้ำอีกนอนน้ำ นอนมันอยู่ มันอยู่แบบ มาพี่มาพี่ นอนมาพี่ นี่อีแม่น่ะไปห้องพูดอีแม่นะ นี่เขาสิย่างไปทางนี้ ปาดโถ ป้าปากกระหลายเลย ว้าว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  นี่ มาลินได้แต่ยามนี่ อุ้ยแม่มันสอดมันนี่ แต่ตุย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  ป่าอยู่นี่ แม่นิดน้อยนะเขามาเซอร์เบสป่ะแม่
เขามาเอ็ดคือแล้วถามแล้วก็แลนโลดชุมาแต่บ้านเลิกมันจะเพิ่งหรือบ้านอาปะค่าหรือชุมาให้ชุนี้บอกมาแต่บ้านผู้คุณเรา มามา
ลิ้นบ่แม่
ย่นห้ามโต้ย่นนะ
มาไหม แกเอาชื่อน่ะ มึงดูอีช่วงนี้
นึกว่ามันน้ำลิ้นกัน
มันก็หนาวแล้วแบบนี้มันมีลมเอ้ย
เอ๊ะ แก้บ่ได้
แม่น้อง
ไปแน่แก้บ่ได้
แม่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 เอ๊ะหยุด โหโหลไม่ได้ไม่ได้ แม่
ไปแอบ
แค่จบ อ่ะพี่นะมาดิ มานี่เลยมานี่ นน มานี่มานี่ นั่งลงอ่ะ แม่ยาวเลย
ยาวลงพูดบ่
ยาวลงปุ๊บ
โอ้ยดันอะไรอยู่อะไรนะ ว่าบุตกตกบ่ตกห้อยอะไรอยู่พูแล้วก็ตกห้อยเอ้ยอะไรอยู่ตกห้อยกู้
ผมเนี่ยมัน
ได้อาบอะไรหรอบ่ครับ
มามานี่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 
ไม่มาอาบนี่จะพักละคืนนี้เนาะฮัม
มานี่มานี่
เดี๋ยวไปอาบโหยลงหญ้านะโลด
มานี่
น้ำตก
นี่อ่ะนี่นี่
ไม่มาอาบนี่บ่ฮัมมียาจะเธอโลดคืนนี้ <laughs> ฮ้อนอยู่แม่นะฮัมเอ้ยมันขึ้นน้ำแล้วมันเย็นโจ้ย
อย่าเอ๊ะเอ้ย
โอ้ยพระราชผู้ได้ เห็นบ้านเด็กน้อยบ้านประคาดนะฮัม
เย้
โอ้ชุงเขาได้ฮะนะ โตลงไม่ได้อยู่แต่ได้
ยังมาพี่ยังมาพี่ บีคุณหอดผู้
ไอตัวแซ่บ โอ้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 
โอ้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 
นี่มันมีหัวมือ เอาไปดินคนเด้อเห็นไหมคะไปกับเพื่อน
ฮะแกงนี่นะน้ำนี่นะ
น่ะนี่เนี่ยนี่นี่นี่
น่าฟัง
นี่เนาะน้ำมันสัตว์ ปลาทุกคน นี่ เป็นแน่นี้ลงไปเลยเป็นน้ำ ไหลนะนี่ ปูลงมาปู เป็นผา
แม่
นี่ ลงมาปุ๊เป็นอ่างอยู่นี่ อยู่ชิดละ
โอ้เป็นผู้เป็นเตอร์ละ
งามเลยนะขึ้นพูดนะเด็กน้อยเขาก็มายืนเบิ่ง คนนุ่งเคิงแล้วเรียบร้อย
นี่อ่ะบนนี้นี่ค่ะ
อ้าแม่อ้าแม่ ว้านี่เป็นผาอยู่ งามคือกู เห็นแต่โหนะ
เป็นน้ำมาแน่ เลยน้ำดีๆเป๊ะ
เฮ้อเป๊ะเธอโทนะนน
เลยแล้วนานะ
หืมไปเล่นดินทรายละ ว่าเสียงน้ำน่ะจะหลอกจะหลอกจะหลอก <coughs> นี่นี่นี่มามานี่ นอนนอน มานี่ เดี๋ยวค่อยสิลองขึ้นอันนั้นก่อนทุกคน
นอน ก็ขึ้นได้ เห็นเหรอ มาล่าเด้อทำเด้อ มาปันเด้อ ค่อยเด้อ
นี่ โอ้โห โอ้ โอ้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีพอแย่ปากของทุกคนว่ามันล่ะ ได้หรือบ่เนาะอันนี้พอแย่นะนะอีพออยู่หั่นชกหมุกอยู่ <coughs> ว้าวนี่ เหยียบได้เลย อืมลิงมันแต่ทางเลยอีละ เอาได้บ่นะ ชิเด้อ
นี่ปลาน้อยเขียวๆละ
หำเอ็ดหุ่นละ
ใส่
มีเสื้อป่าอยู่นี่นะ
นี่หัว
ชิเด้อ พอได้บ่ ว้าว มันออกมาแต่หันเลยไหลปุ๊บๆออกมาหัน
ปลา
เลิกบ่นอน นี่มันปุยปุยออกมาแต่นี่เลย เครียด <laughs> นี่เขาเห็นเขาเยอะยิงมัน น้ำไหลขวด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  ทุกคนเดี๋ยวเอาเข้าไปกินอยู่น้ำพุ่น ปะล่ะ เอาเข้าไปกิน เอาเข้าไปกินอยู่น้ำ เด็กน้อยเขาแต่ละเว้าเนาะซุ่มเฮามาโกนเขาละเขายาลิ้นน้ำพร้อม เนาะล่ะ อ้าหน้าปลานี่ที่ตามเขาตีนก็หำ
กุ้งมีกุ้งตัวนี้ยำยำยำออกกุ้งยำ
มามาเก็บเครื่องไปกินข้าว ไปกินที่ผู้ ทุกคน อันถ้าผู้เลอที่เห็นคลิปสะเทาะแล้วแล้วก็ติดตามแล้วเนาะ แล้วก็สำหรับผู้เลอที่ยังมิทันเห็นคลิปสะเทาะกะ แม่ละสิเซา
สาวเทาะสาวผู้ไทยเข้าไปหาเพิ่น
อันผู้น้องยังมิทันเคยเห็นคลิปเอ้ยจากเธอ <laughs> เดี๋ยวผู้เลอบีเคยเห็นกะแล้วก็สำหรับคนที่เยอะเห็นก็เข้าไปเบิ่งได้เนาะ คลิปสาวเทาะ
คือช่องว่าสาวเทาะสาวผู้ไทย
สาวเทาะสาวผู้ไทย พ่อก็ยังไม่เคยเข้าไปเบิ่งเข้าไม่เคยเห็น ผู้เลอเยอะเบิ่งก็เข้าไปเบิ่ง
อันเดียวดิ
หิน ยอดินทับตีนั่นน่ะ
ปะเอาออนกินไปกินนี่โอ้
โอ้ยมันเป็นหูแบบนี้
ธรรมศาสตร์สร้างมา เอาเข้าไปกินอยู่ปุ๊บไกล
ได้สับทำใส่
ๆนี่ทุกคนมาล้างลิ้นบอลผมมันเข้ามาเมื่อกี้นี่ มาล้างหากินข้าวกินน้ำมา จำแจ่วก่อน
ครับบอนี่น้
ล้างมือนิดนึงเลย คนที่ม้วนที่สุดคือเขา
ำปีป่าแซ่บแซ่บ
กับแจ่ว
ที่กำลัง
นั่งเลย เย็นๆ อืม ปิ้งปลาเขาคือดูหัว
เขากินได้เขากินได้
แป๊บนึงอ่ะ มันแห้งไหมเออ
คือคือมึง มึงใหม่ป่ะ
มือสาวสนามหมูน้ำใส่มันสามสีเขียวอีก
ปลาเขาได้เช้าเลย ปิ้งปลากด
ต้องสูงขนาดเลย มาแจ่วหัวที่เคย
ที่ได้เยอะที่ให้เขา
เนี่ยว่าแต่พอเยอะเขาก็เยอะ อ้าวเขาจะเยอะนะ โต๊ะแล้วนอน มาให้เลย
ปลาเชิมเลย
ปลากดนี่มันมัน สีเหลืองเฮ้ย เนี่ยล้างมือมา
กูเยอะนะคะ
ล้างมือมา พูดเยอะนะ
ไปน้อย
มาดูนะ
โต๊ะ
มากินปิ้งปลาด้วยมา
ทุกคน
ตั้งมุกขอ เข้าเต็ม
เข้าอยู่เข้าอยู่เข้า เดี๋ยวนี้ ก็กินมันขีดขีดก็ได้
อ้าวมันหม
เขา
เหมือนกับกว้าง เพลงบ่เหมือนกัน
อืม
ปล่อยปล่อย มันกินข้าวทั้งเรื่องน้ำ
มัน มันแซ่บปลา อืมแซ่บ แซ่บขนาดว่า ปลาอื่นอะปิ้งไม่แซ่บ
เจ้าหัวเยอะเลย
ปิ้งแล้วมันกระแดง ปลาเนี่ยแซ่บมันมัน นี่ปลา
เลือดตายมาเออ
ปิ้งปลากด
แกงดันอลิว
คือบ้านเนี่ย
อืม
ด่าคือแบบ
คือบ้านเมื่อนั้น
ดันอลิว
อะไรอยู่ อันนี้นะ
แกงดันอลิว
โอ้ยอะไรอยู่นะบ้าง
ต้นกับ
ทุกคนอะไรอยู่
มันโจ๊กโคอลิว
มันสบาย ทุกคนก็เลยอยู่ เย็น
มุกปูเถอะ
อืมใครจะอาบน้ำครับ
ต้องกินข้าวอาบน้ำเลย
เย็นขนาด โอ้ยยังกับย่านหนาวเมื่อทางนั่งรถเดินชนไป ไปรถ มาเคยไปอ่ะ
ทุ่งมาซักพี่โด มาเรื่องเขาเลยทุกคนแซ่บแซ่บ
แซ่บดอกกินแซ่บ
อืม
มาไหมเอ้ย
โอ้แล้วเล่าร่น
จำแจ่วหัวที่คือ
จักโทแล้วพวกนี้น่ะ
เหลือสด
รถ
ดักหน่อยพี่
นี่ค่ะ
น้องเอ้ยเขาเอาตึ๊กมันเอาทางป้ามันเรา เอาถึงนะ มันเอาก็มันเอาทางป้า
ปลาคิวลายปลาคิวเขา
อืมเห็นปลาอะไร
ให้มีเชื่อมากเลยนะ น้องตั้งไงนะ
เหมือนบักกั้งน้อยทำนี้ทำลูกชิ้น
เรื่องอะไรอม
มันจะเอาเลย
นกก็ได้ อ่ะสมองมันคือไปมาปกติ
อืม โอ้
ดิ้นไปเยอะไหม
แล้วกูจะไปแย่นะมอนไปแล้วเขาว่ามอนมันลาย
นี่ไงเอาเอาเด็กเนี่ยให้ให้
อืม เอาไปดึงเอาดึงเอาแล้ว มันถือมันกินมัน ตัวน้อยอยู่ละ
เรียกก่อน
แล้วเขาเนี่ยก็นั่นมันยัง
ชอบเลย
น้ำแจ่วแซ่บ
มันไม่พูดอย่าง
โอ้เจเจอบ่เจอนั้นเมื่อละล้างพิมพ์ละ
ผมว่าค่ะ
เพื่อเขาเข้ามา
ป่าก็เข้า
ใช้เพื่อมัน
เลือดเสือใส่
หมากลีได้อยู่แล้วเถอะ
สั่งก้างหลายป่าแบบนี้นะ
รถจ้ะ
มาจิ้มลองเลย
ตกลงเฉลี่ยเท่ากันเนาะ
จะเฮ้ยเมฆที่นี่
นาลี
อันนี้
พกเนาะ คิดเราเลยอ่ะ
แต่ว่าพอหมดตรงนี้เรื่องเต็ม
ได้ปลากั้งก็มืดเลยเนี่ย
เออค่ะบอก
นี่
จักดิ
อืมอ่ามามา เอาเลือกเอา ปลาไปเรื่อยใส่ปลาซึ่ง ไอ้ป้อยหางปลาไปป้อย
ปลาแบบนี้เสร็จ
อืมนั่นแหละเสร็จ ฝ่ายกินน้ำมันนี่ไม่ได้น้ำเถอะ
สาม
ว้าว
อ่ะ ข้าวคุณ อาย เอาใครถึง
มันคือว่าคุณก็ไม่วางมือบอก
เนาะ
ไม่รู้
เออ
มันดูชีวิตมีผมอยู่อันนั้นแหละไม่ถงชีอันนั้นแหละไม่ละ
บ่มีกันปะครับ
อ้ามันกินกุ้งอืม
กุ้งหลายค่ะ
อืมกินน้ำ
ทาง
ก็กินจ้ะ
อืม
อ๋อเรื่องเรื่องมาเรื่องไว้เราก็
แบบ
อืม
ก็พี่ทุกคนมานั่งกินนี่
มันปลา
หั่นก็นี่ไม่ได้ยินเสียงห้องต้องกด